ไม่ว่าที่บ้านของหนูจะผ่านมากี่รุ่นแล้วก็ตาม ผ้าซิ่นตีนจกก็ยังคงผูกพันกับคนที่นี่ อย่างไม่มีวันเสื่อมคลายค่ะ วันนี้หนูมีเรื่องเล่าจากบ้านของหนูให้ฟังค่ะ ในอดีตอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ที่เคยเป็นเมืองปิด ซึ่งโลกแห่งความทันสมัยยังก้าวเข้าไปไม่ถึง โอบล้อมด้วยขุนเขา ที่นี่มีวัฒนธรรมประเพณีของกลุ่มชนต่างๆ ผู้คนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ภายใต้อัตลักษณ์ที่งดงามของอำเภอแม่แจ่ม จึงทำให้เมืองนี้ค่อยๆเปิดตัวสู่สายตาคนนอกมากยิ่งขึ้น หากแต่ยังคงรักษามนต์เสน่ห์ของอำเภอแม่แจ่ม ซึ่งมีแต่รอยยิ้มอันงดงาม อบอุ่นด้วยน้ำใจ อีกทั้งยังมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันภายในชุมชน หรือที่เรียกว่าประเพณีการเอามือ ซึ่งเป็นภาพที่ชินตาภายในชนบท ด้วยการรวมพลังความสามัคคีของคนในหมู่บ้านทุกครัวเรือน เพื่อช่วยเหลือกัน และที่สำคัญผ้าซิ่นตีนจก อีกหนึ่งในมนต์เสน่ห์ของอำเภอแม่แจ่ม ในฐานะของผ้าทอพื้นเมือง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของวิถีแม่แจ่ม ในการสะท้อนความคิด ความเชื่อ และความผูกพันอยู่กับสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ที่ปัจจุบันอำเภอแม่แจ่มยังคงรักษาวัฒนธรรมการทอผ้าพื้นเมือง และการนุ่งผ้าซิ่นตีนจก ซึ่งมีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นได้อย่างงดงาม
ผูกพันนักอะ ว่าเราเนี่ยก็ได้ ตังกินตังใจอะเจ้าใจชีวิตประจำวัน
มันยากก่อเนี่ยผ้าจกเนี่ย
ยากเจ้า
มันเอกลักษณ์มันเป็นจะใดอะ
ผืนนึงก็เป็นเดือน กว่าจะเสร็จ เอกลักษณ์ของผ้าแม่แจ่มเนี่ยเจ้า มันจะทำบ่เหมือนตี้อื่น เพราะว่ามันจะทำกลับด้านเจ้า เพราะว่าลายชูจะอยู่ข้างล่างเวลาต่อเจ้า จะบ่เหมือนตี้อื่นเจ้า ผ้าจกเนี่ย มันเหมือนกับว่าคนไหนได้ใส่ผ้าจกนี่ก็แปลว่า มีมูลค่านักเนี่ยเจ้า
ตี๋นจกนี่มันมีเสน่ห์ มันเป๋นงานตี้เป๋นความภูมิใจ๋ เป๋นงานภูมิปัญญาตี้คนแม่แจ่มภาคภูมิใจ๋ตี้สุดนะเจ้า เพราะว่าเวลาเฮานุ่ง เฮาสวมใส่เนี่ย เฮาบ่ได้อาย บ่ได้เคอะเขิน แต่เฮากลับภูมิใจ๋ว่า อันเนี้ยเป๋นงานตี้เฮาทำกับมือ เวลาเฮาไปวัด คนในสามชุมชนเนี่ย หมู่บ้านฝายทับไร่เนี่ย จะเป๋นชุมชนตี้เข้มแข็ง ชุมชนตี้อาศัย พึ่งพาอาศัยกั๋นเนาะ ใช้วัด ใช้โรงเรียน ใช้ป่าช้าร่วมกั๋นเนาะ ก็จะเป๋นชุมชนตี้เข้มแข็ง และจะเรื่องของหัตถกรรม แล้วก็วิถีชีวิตตี้เป๋นเมืองๆ เนี่ย ตังนี้จะเด่นนะคะ แม่ญิงทุกคนเนี่ยจะต้องนุ่งผ้าซิ่นตี๋นจก เวลาเฮานุ่งผ้าทั่วไปหรือว่านุ่งเตียวยีนไปวัดนะเจ้า มีงานเนี่ย เฮาจะฮู้สึกว่าเฮาเป๋นตั๋วแปลกประหลาดในวัดเลยเจ้า ใส่กั๋นตั้งแต่ละอ่อนน้อย คนใหญ่ คนเฒ่าเนี่ยเจ้า จะใส่ไปวัดกั๋นหมดเลย ละอ่อนนี่ก็คือเหมือนว่าเป๋นก๋านปลูกฝังอย่างนึ่งนะว่า เออ เขาใส่แล้วมีคนชมว่า เออ น่าฮัก งาม เนี่ยเจ้า ละอ่อนมันก็ฮู้สึกว่า เออ มันบ่ใจ้สิ่งตี้เขาใส่แล้วบ่มีค่าอะเจ้า ก็เลยซึมซับกั๋นมา ตึงวันนี้ก็สิ่งตี้เฮาทำ เฮาถือว่ามันเป๋นความสุข ความสุขทางใจ๋ของเฮาเนาะ แล้วก็มันสามารถเลี้ยงดูครอบครัวของเฮาได้ตวยเนาะ แล้วก็แหมอย่างก็คือเฮาภูมิใจ๋ตี้เฮาได้เชื่อมระหว่างแม่ครูมาเถิงเฮา แล้วก็เฮาจะเชื่อมไปเถิงละอ่อน ถ้าละอ่อนคนไหนตี้เปิ้นสนใจ๋ในเรื่องของก๋านต่อผ้า หรือภูมิปัญญาอะหยังวิถีชีวิตของแม่แจ่ม ก็เข้ามาเฮียนฮู้ตรงนี้ได้เจ้า และเฮาพร้อมจะต่อยอดไปแหมเจ้า
ที่นี่ โรงเรียนบ้านทับ อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนที่หนูเรียนอยู่ เป็นโรงเรียนนำร่องที่จัดให้มีการเรียนการสอนในหลักสูตรท้องถิ่น ในเรื่องการทอผ้าตีนจกในโรงเรียน เพราะท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนไม่ว่าจะเปลี่ยนไปกี่รุ่นก็ตาม ยังคงให้ความสำคัญกับวัฒนธรรมของชุมชนเล็กๆ ในเรื่องของการทอผ้าซิ่นตีนจก โดยได้นำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมที่มีคุณค่า อันเป็นศิลปะของชุมชน และทรงคุณค่าอย่างยิ่งที่จะอนุรักษ์ไว้ต่อไป แท้จริงแล้วนะคะ คุณครูต้องการให้นักเรียนมีความรู้ และมีทัศนคติที่ดีต่อการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น พร้อมๆ ไปกับการส่งเสริมให้นักเรียนมีพื้นฐานการงานอาชีพ และการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตลอดจนยังเป็นการพัฒนาอาชีพในท้องถิ่นด้วยค่ะ
มีการคุยกันในโรงเรียนนะคะว่าโรงเรียนอยู่ในชุมชนที่มีพื้นที่มีบริบทที่มันเอื้อต่อสิ่งนี้แล้ว แล้วเด็กๆเนี่ยก็คือ ได้รับภูมิปัญญาจากทางบ้านอยู่แล้วนะคะ ก็เลยคิดว่ามันเป็นจุดศูนย์กลางที่จะให้เด็กเป็นใบเริ่มต้นที่เขาจะได้เรียนรู้ภูมิปัญญาเรียนรู้ได้ง่าย คิดว่ามันน่าจะเป็นพื้นฐาน ให้เขาเนี่ยได้มี พื้นฐานอาชีพ ถึงแม้ว่าอีกหน่อยเขาจะไปเรียนหนังสือ หรือเขาจะไปทำงานที่ไหน แต่พอกลับมาเขามีวิชาชีพตัวนี้ติดตัว ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องการที่จะให้เด็กแบบใช้เวลาว่างห่างจากเทคโนโลยีห่างจากสื่ออินเทอร์เน็ต สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีที่จะให้มาทำตรงนี้นะคะ หลักสูตรตรงนี้เอาจริงๆตอนนี้คือยังไม่ได้มี ลายลักษณ์อักษรหรือว่าอะไรที่ให้เด็กได้ศึกษาเอง เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดผ่านจาก แม่อุ๊ยสู่เด็กๆเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ช่วยถ่ายทอดได้ดีในตอนนี้เลย แล้วก็เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างเขาระหว่างวัยเขาให้ดีขึ้นนะคะ ก็เราคิดว่าเราอยากจะส่งเสริม ให้มันไป ได้ดียิ่งขึ้น เพราะว่าเราก็ไม่อยากให้ภูมิปัญญาเหล่านี้มันหายไป ซึ่งมันก็ไม่มีที่ไหน อย่างผ้าตีนจกแม่แจ่มก็ไม่มีที่ไหน ถ้าเราปล่อยให้จุดเนี้ยค่ะ มันหายไป อนาคตมันก็ไม่มี ซึ่งตอนนี้เรายังพยายามดึงให้พ่ออุ้ยแม่อุ้ยหรือว่า ชมรมที่เขายังรวมตัวกันอยู่เนี่ยค่ะ เข้ามา ตอนนี้เขาก็ให้ความสำคัญนะคะ
เริ่มเรียนตอนป.4 ค่ะ เป็นหลักสูตรของโรงเรียนอยู่แล้วค่ะ แม่เป็นคนสอนค่ะ แล้วก็ ตอนนั้นอยากแข่งก็เลยอยากให้แม่สอน ตอนที่ไปสมัครยังถอดจ้างจ้ะมีเวลาน้อยเดียวก็เลยฝึก ก็เลยเป็น
และที่โรงเรียนชุมชนตำบลท่าผา อำเภอแม่แจ่ม จังหวัดเชียงใหม่แห่งนี้ ก็ยังคงอนุรักษ์การทอผ้าซิ่นตีนจกเอาไว้ เช่นเดียวกับที่โรงเรียนของหนูเหมือนกันค่ะ ซึ่งทุกวันศุกร์นักเรียนทุกคนจะสวมชุดผ้าพื้นเมืองมาโรงเรียน นอกจากนี้ทางโรงเรียนยังได้บรรจุเนื้อหาวิชาการเรียนการสอนการทอผ้าซิ่นตีนจกไว้ในหลักสูตร เพื่อเป็นการส่งผ่านวัฒนธรรมให้คนรุ่นหลังได้สืบทอด โดยเริ่มต้นจากการจกหน้าหมอน ซึ่งเป็นการปูพื้นฐานงานทอให้กับเด็กๆ จากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มระดับความยากไปเป็นการจกตีนซิ่น ทุกช่วงบ่ายของวันศุกร์ห้องเรียนทอผ้าจะเปิดห้องเรียนทุกช่วง โดยมีครูอาวุโส หรือที่เราเรียกกันว่าแม่อุ้ยที่จะเป็นผู้นำภูมิปัญญามาถ่ายทอดให้กับเด็กๆอย่างใกล้ชิด แม่อุ้ยเป็นเสมือนตัวแทนของผู้สูงอายุในท้องถิ่นที่บอกเล่าเรื่องราวของผ้าซิ่นตีนจก ล้วนเกี่ยวข้องกับประเพณีวัฒนธรรม ความเชื่อผูกพันกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ซึ่งทางโรงเรียนจะค่อยๆให้เด็กได้ซึมซับความรู้ไปพร้อมๆกับวิถีดั้งเดิม เพื่อไม่ให้จางหายไป โดยยึดมั่นในวัฒนธรรมที่ว่าผู้หญิงแม่แจ่มจะต้องมีซิ่นตีนจกอย่างน้อยคนละ1ผืน เอาไว้ใส่ไปงานบุญต่างๆ เช่นวันพระ ปีใหม่ หรือวันเข้าพรรษา เพื่อเป็นการอนุรักษ์
เพราะว่าบ้านเฮามันโบราณมันคนเฒ่าคนแก่แม่หม่อนเช่นแม่หม่อน เปิ้น จกอันจกเต็นซีนกันโน่งเอกะถ้าเปิ้นปล่อยงานบวยหลวงงานบวชเปิ้นจะใส่ผ้าจินโจกกันที่คนเป็น มีฐานะหน่อยเปิ้นก็นุ่งคนเฒ่านี่เปิ้นจะนุ่งสิ้นจินโจกอยู่บ้าน ถ้าสงกรานต์ละอ่อนมาดำหัวเปิ้นก็จะนุ่งสิ้นจินโจกอยู่บ้านวัดเมืองละอ่อนแต่ไปปหลวงนี่แม่แจ่มนี่มันจะเปิ้นจะนุ่งสิ้นจินโจกหมด เมื่อเฮามีเตี่ยว มันมางาม เดี๋ยวนี้เขาฟื้นฟูขึ้นมาหาหมู่ที่อายุ40 ปลาย50 ปลายนี่เขามาขอแม่ไปสอนมากับตาบ้านนะไปบอกไงนะไปสอน ก็ม่วนม่วนเนาะสอนเพื่อน <laughs> มาง้อม เขาก็มาฮับเอาไอ้กะมาฮับเอาไป แม่มาเมแล้วก็ให้ลูกถ่ายทอด ให้ลูกเป็นคนเฒ่าต่อไปแหม เมื่อก่อนก็บ่ฮู้ แม่ลูกต้องฮู้ไว้ไอ้กะบัดนี้ก็ฮู้ถ้า มีการมีงานไหนจะบ้านเฮานี่เฮาก็แม่ก็ได้ไปแปลงไอ้กะแปลงช่วยกันบัดนี้ก็ฮู้กันทั่ว หอ สอนกะ สอนที่ เรื่อยๆ จะบ้านมาขอเฮาก็ไป บ่หยุด ถ้าเราอยู่ดีสบายนะก็ไปเรื่อยๆ สอนไป มันมีความสุขอยู่แล้วเนาะเพิ่นมาขอ ไปสอนนี่นะ <laughs> ม่วนนี่ตื่นเต้น <laughs>
แม่อุ้ยคำแก้ว เริ่มเรียนรู้เรื่องราวการทอผ้าซิ่นตีนจกมาตลอดทั้งชีวิตจากผู้เป็นแม่ ที่วันนี้ยังคงสอนและให้คำแนะนำในเรื่องการทอผ้า ซึ่งทั้งสองยังคงใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในทุกๆวัน ได้ทำในสิ่งที่เรารัก อยู่ในที่ที่เราชอบ กับชีวิตที่เราเลือกได้ พร้อมทั้งการนำความรู้และภูมิปัญญาที่สั่งสมมา ถ่ายทอดให้กับลูกหลาน เพื่อสืบสานเรื่องราวของบรรพบุรุษ ท่ามกลางชีวิตและความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย หากแต่วัฒนธรรมแห่งผ้าทอ คือสิ่งที่มีความหมายและมีความผูกพันของวิถีชีวิตคนแม่แจ่มมายาวนาน วันนี้สำหรับคนภายนอกอาจมองว่าผ้าซิ่นตีนจกเป็นเพียงเครื่องแต่งกายให้สวยงามเท่านั้น หากแต่แท้จริงแล้ว ผ้าซิ่นตีนจกกลับแฝงด้วยนัยยะสำคัญของการเสริมให้กับวัฒนธรรมประเพณี หรือความเชื่อที่คนในชุมชนยังคงรักษาเรื่องราวชีวิตของผืนผ้าแต่ละคนได้อย่างงดงาม ซึ่งวันนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความเข้มแข็งในการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมท้องถิ่นต่อไป โดยใช้ภูมิปัญญาที่มีคุณค่าของคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่ นั่นหมายถึงการเติมเต็มชีวิตให้มีคุณค่าของความรักและความสามัคคีในชุมชน ที่ร่วมกันสืบสานงานฝีมือทอผ้าพื้นบ้านของอำเภอแม่แจ่ม ให้ดำรงคงอยู่ไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา และห้องเรียนทอผ้าก็ไม่ได้เป็นห้องเรียนที่เล็กๆ เหมือนที่หนูได้มองเห็น แต่เป็นห้องเรียนอันยิ่งใหญ่ที่จะสะท้อนถึงการใช้ชีวิตของเราภายใต้สิ่งที่เรามีอยู่อย่างงดงาม อีกทั้งยังสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ตลอดจนเสริมสร้างอาชีพและสร้างรายได้หมุนเวียนให้กับชุมชนได้อย่างยั่งยืน ร่วมสนับสนุนการทำความดีเพื่อสังคมดีที่ยั่งยืน กับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร หรือ กอรมน www.isoc.go.th รับแจ้งเหตุความมั่นคง โทรสายด่วน 1374 กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส